หน่วยงานภาครัฐนะครับให้อำนาจผูกขาดมันมีมันมีส่วนเกินทางเศรษฐกิจอยู่ใครอยากได้โครงการไปก็น่าจะต้องจ่ายสินบนเพื่อให้ได้อภิสิทธิ์ในการทำโครงการนั้นมา งานที่ประชาชนควรมีสิทธิ์ได้ทำอยู่แล้วนะครับต้องเลิกการอนุมัติอนุญาตการขึ้นทะเบียนที่ไม่จำเป็นถ้าไม่มีทะเบียนไม่ต้องมีการขออนุญาตสินบนก็จะไม่เกิด ครับสินบนนะครับก็คือเงินนะครับที่เอกชนนะครับจ่ายให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพื่อหวังสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างแรกก็คืออำนวยความสะดวกนะครับกับเรื่องที่เอกชนนะครับประชาชนมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าภาครัฐเรียกได้ว่าไม่อำนวยความสะดวกเท่าที่ควรเช่นทำให้ล่าช้านะครับคนก็อยากจะหล่อลื่นให้มันเร็วนะครับกับประเภทที่สองนะครับคือสินบนที่เอกชนประชาชนจ่ายให้รัฐนะครับโดยเฉพาะภาคเอกชนธุรกิจรายใหญ่เพื่อหวังว่าจะเอาเปรียบคู่แข่งในตลาดนะครับเพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์สองเรื่องนี้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับเรื่องแรกนะประชาชนมีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับควรต้องได้รับบริการจากภาครัฐนะครับอย่างรวดเร็วอย่างไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าหลายบริการมีปัญหาเพราะฉะนั้นต้องหล่อลื่นต้องอำนวยความสะดวกนะครับเรียกว่าพวกค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับกับอย่างที่สองซึ่ง มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างผู้ประกอบการหลายรายนะครับแล้วรายที่อยากจะได้ สิทธิประโยชน์นะครับอยากจะได้อภิสิทธิ์เหนือรายอื่นชนะการแข่งขันได้ก็จ่ายสินบนนะครับเพื่อให้ภาครัฐนะครับ เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองได้เปรียบคู่แข่งครับเพราะฉะนั้นก็คงมีสองแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือการให้ประโยชน์นะครับเเรื่องเงินนั้นคงเป็นเรื่องหลักนะครับเพราะเงินถือเป็นสกุลที่เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างแต่ว่ามันก็มีการเอื้อประโยชน์กันนะครับที่จะเรียกว่าสินบนหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนนะครับก็คือให้ของนะครับหรือให้อภิสิทธิ์ต่างๆนะครับหรือคล้ายๆกับว่าสัญญาในอนาคตนะครับเช่นหน่วยงานรัฐเป็นหน่วยงานกำกับดูแลแล้วบริษัทเอกชนนะครับก็ต้องทำตามกฎกติกา แต่ก็อาจจะมีสัญญากันนะครับว่าถ้าช่วยเราตอนนี้เมื่อคุณเกษียณแล้วเราให้เราให้คุณไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัทนะครับให้ไปเป็นกรรมการเป็นบอร์ดกินเงินเดือนนะครับโดยไม่ต้องทำงานทำการอะไรแต่ว่าเงินยังเป็นรูปแบบใหญ่นะครับที่ใช้ในการให้สินบนเพราะมันสะดวกที่สุดครับ เกิดขึ้นจากการที่หน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการประชาชนนะครับไม่ว่าเรื่องขึ้นทะเบียนไม่ว่าขออนุญาตต่างๆนะครับไม่ได้ทำให้เร็วนะครับทำให้ประชาชนที่ต้องทำมาหากินนะครับมีสิทธิตามกฎหมายทำได้อยู่แล้วเช่นจะเปิดร้านอาหารควรจะเปิดได้อยู่แล้วนะครับอยากจะไปขอรังวัดที่ดินก็ควรจะทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำได้ช้านะครับบอกว่าคิวยาวบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมี เป็นคนผูกขาดให้บริการใช่ไหมครับว่าถ้าไม่มา ขอจากที่นี่ก็ไม่ได้นะครับแล้ว การให้บริการนั้นไม่ได้มีเกณฑ์ที่มันชัดเจนหรือหรือมีชัดเจนแต่เป็นเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสมเช่นบางเรื่องไม่ไม่ควรต้องขออนุญาตแต่กฎหมายกำหนดให้ไปขออนุญาตนะครับถ้าต้องไปขออนุญาตทุกวี่ทุกวันคงทำมาค้าขายไม่ได้ อย่างนี้ก็มีโอกาสทำให้เกิดต้องให้สินบนสินบนที่เอาไว้ได้เปรียบคู่แข่งนะครับเป็นอภิสิทธิ์นะครับทำให้ชนะการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสมมติไปทำโครงการก่อสร้างนะครับก็จ่ายใต้โต๊ะแล้วก็ไปล็อกสเปคหรือไปได้สัมปทาน นะครับโดยมีการวิ่งเต้นนะครับที่ไม่ใช่การแข่งขันที่เป็นธรรม กรณีแบบนี้เนี่ยสินบนเกิดขึ้นเพราะว่าหน่วยงาน ภาครัฐนะครับให้อำนาจผูกขาดมันมีมันมีส่วนเกินทางเศรษฐกิจอยู่ใครอยากได้โครงการไปก็น่าจะต้องจ่ายสินบนเพื่อให้ได้อภิสิทธิ์ในการทำโครงการนั้นมา งานที่ประชาชนควรมีสิทธิ์ได้ทำอยู่แล้วนะครับต้องเลิกการอนุมัติอนุญาตการขึ้นทะเบียนที่ไม่จำเป็นถ้าไม่มีทะเบียนไม่ต้องมีการขออนุญาตสินบนก็จะไม่เกิด นะครับกับของที่มันควรต้องไปขออนุญาตอยู่ แล้วภาครัฐนะครับดำเนินการให้ช้าพวกนี้ต้องไปปรับปรุงกลไกของการอนุมัติอนุญาต ก็คือทำตามกฎหมายอำนวยความสะดวกนะครับของภาครัฐในการให้บริการประชาชน ถ้าทำเป็นจริงได้ตามกฎหมายสินบนก็จะลดไปเยอะสินบนที่ให้ไปเพื่อเอาเปรียบการแข่งขันนะครับอันนี้ จะขึ้นอยู่กับการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเลย ถ้าโครงสร้างเศรษฐกิจมันผูกขาดได้สัมปทานอะไรไปนะครับเช่น สัมปทานในการจ่ายไฟฟ้านะครับให้การไฟฟ้ามาซื้อไฟจากพลังงานทางเลือกของบริษัทเอกชน ถ้ามันไม่เปิดเสรีสาขาพลังงานอย่างแท้จริง ว่าใครทำก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าคนที่มี มีสิทธิ์ได้ทำคนนั้นเนี่ย ก็ได้ผลประโยชน์เยอะก็มีความเสี่ยงจะจ่ายสินบนกันเยอะเพราะว่ามันได้ผลประโยชน์มามากนะครับคนมันก็ต้องแข่งกัน แต่ถ้าเปิดเสรีสาขาบริการจริงๆ นะครับเช่นสาขาพลังงานจริงๆ ความจำเป็นต้องไปจ่ายสินบนมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องมันดูสาเหตุมันแล้วก็วิธีแก้จะไม่เหมือนกันนะครับ